ครับขอเชิญคุณทรายบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเชิญครับ เชิญนั่งเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เบบีสวัสดีคุณทรายเลย อ่า
เป็นวิธีการไหว้ที่ครบทุกองค์ประกอบจริงๆฮะ
ใช่ค่ะ
เอออยากระบายสี อนุญาตให้ระบายตอนนี้ได้เลยไหมทุกคน เอาเลยต้องระบายลงกระดาษใช่ไหมคะ นี่เชิญเลยค่ะ ศิลปินน้อยของเรา
ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่จริงๆที่พอเราเริ่มโตขึ้น เราเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เขาเป็นไอคอนในเรื่องของเรื่องแฟชั่นค่ะ ในเรื่องของทัศนคติความคิด การทำงาน การใช้ชีวิต คือเขาก็เป็นไอดอลให้เราได้ด้วย ก็เลยเป็นเขาค่ะนะคะต้อง
เห็นด้วยไหมครับตบมือนะฮะบางทีพี่เองยังหา reference การแต่งตัวหา inspiration จากแม่ชมเหมือนกัน
คือวันหนึ่งเราจะเข้าอ่าไอจีคุณชมพู่อารยาประมาณวันละสิบรอบค่ะ
อืมใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพอสามปีให้หลังแล้วก็ตามจีบมาตลอดเลย
ค่ะ
ทุกอย่างลงตัวครับ
ค่ะ
การมาร่วมงานกันในครั้งนี้เนี่ยมาเป็น Contented by ชมพู่อารยา
ค่ะ
การร่วมงานกันของจริงเลย หลังบ้านเป็นยังไง เมาส์ให้ฟังหน่อยฮะ
หลังบ้านก็คือ เกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พี่ชมดูให้เราทั้งหมดค่ะ ทั้งในเรื่องของแบบขวด น้ำหนักของฝาขวด สีของสีของฝาแต่ละอัน แล้วก็ชื่อทุกอย่างคือพี่ชมเป็นคนคิดทั้งหมด ส่วนในของมาดามฟิน เราก็มีหน้าที่คือหาทุกอย่างที่มีคุณภาพมากที่สุด
จริงๆถ้าถ้า track กลับไปอะไรเงี้ยถ้าติดตามกันมาก็จะพอทราบว่าชมเองก็เคยเอ่อทำงานที่เป็นลักษณะของการแบบ collaboration แล้วก็ออกแบบกลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นในช่วงต่างๆของชีวิต ตั้งแต่ช่วงที่แบบเข้าวงการใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนมาเป็นเราที่เป็นเวอร์ชันเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่เหมือนเราก็ใช้น้ำหอมมาแบบหลากหลายแบบอะอืมทั้งที่แบบกลิ่นที่มันแบบหุยมันเตะมากแบบว่าได้กลิ่นแล้วจะต้องแบบเหลียวหลังเดินไปห้าร้อยเมตรก็ยังได้กลิ่นหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่า Contented เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นมันเหมือนมันเป็นความพึงพอใจความสุขความชอบของเราในแบบเนี้ย
อืม ครับ
นะวันนี้ซึ่งมันเป็นมันเป็นความพอดีของชม
อืม
ตอนนี้ในเวอร์ชันนี้ happy แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีอะไรอืมค่ะ
ครับ อืม จากประสบการณ์การลองใช้น้ำหอมมามากมายมาประกอบการกลายเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Contented by ชมพู่อารยาใช่ไหมมีทั้งหมดกี่กลิ่นครับ
ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกเราคุยกันว่าจะทำกลิ่นเดียว
นี่โอ้โหแฟนๆยิ้มแห้งเลยให้กลิ่นเดียว
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าในขั้นตอนที่เราพัฒนา มันก็ปรากฏว่ามันก็มีหลายกลิ่นที่มันน่าสนใจ มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็
อ๋อ เป็นการค้นพบระหว่างทางเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเราก็เหมือนเราเริ่มจาก inspiration ที่มันแบบหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะก็สุดท้ายก็เลยเอ๊ะตัดจนมาเหลือสามกลิ่นเนี้ยค่ะที่มันแบบมันตัดทิ้งไม่ได้จริงๆอ่า
อ่าถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงกลิ่นแรกกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นแรกเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นที่มีชื่อว่า Wonderwall
อ่า Wonderwall
ซึ่ง อันนี้ก็เป็นดีเจ พอเห็นชื่อว่า Wonderwall เอ้า Oasis หรือเปล่า
รู้รู้อายุเลย
เฮ้ยมันเพิ่งจะเดบิวต์ไม่นานเองไม่ใช่เหรอฮะ Oasis อะ
ค่ะก็จริงๆก็เป็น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 เพลงที่แบบมันเป็นแบบยุคเราอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันเป็นเพลงที่มันความหมายค่อนข้างดีแล้วก็เอ่อแต่ในคำว่าความหมายดีมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนค่อนข้างจะตีความได้หลากหลายแบบ
ครับ อืม ครับ
เออมันตีความได้ทั้งแบบ เอ่อไอตัว Wonderwall เนี่ยอาจจะหมายถึง ใครสักคนหนึ่งที่รอเราอยู่ในอนาคตก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ซึ่งสำหรับชมนะชมตีความว่ามันเป็นเราอีกคนหนึ่งในเวอร์ชั่นที่แบบว่า evolve แล้วอ่ะ
อ่าการพัฒนาการต่อไป
อ่าแล้วมันเหมือน อ่าแล้วมันมันมันอาจจะเป็นเพื่อนของเราในพูดง่ายๆเหมือนตัวเราในเวอร์ชั่นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมัน inspire ให้กับตัวเราตอนที่เรายังเป็นเด็ก
อ่าโอเค
อ่าเนี่ยคือตัวเราในแบบที่เราแบบอยากจะเป็นซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่จะเป็นเพื่อนของ you แบบงงป่ะ abstract ป่ะ
ไม่งงไม่งงก็เข้าใจคือยิ่งพี่ชมพูดถึงเนี้ยอ่ะสมมติเราใช้เนี้ยเราก็ได้ความรู้สึกมั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นไปอีกในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เออ เออชื่อน้ำหอมทำไมต้องคิดเยอะขนาดนี้
มันเป็น meaning ไงมันต้องมี story ไง
ใช่ใช่ใช่แต่แบบว่าเออชมว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่มีความหมายดีแล้วก็
ครับ
เออชมว่ามันมันไปด้วยกันได้กับกับกลิ่นกับเพลงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มี
อ่า
มีทั้งเรื่องของความมั่นใจ
ครับ
แต่ว่า มันก็มีความแฝงไปด้วยแบบจินตนาการอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออก็
อ่าฮะ
top note เขาก็จะเป็น citrus ก็จะเป็น
Citrus
ส้มใช่ค่ะแล้วก็มีตัดแบบว่าความแบบ
โอเค
caramel อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยคือก็จะไม่ได้ถึงกับแบบว่าเปรี้ยวมากแต่ก็ไม่ได้หวานค่อนข้างจะยูนิเซ็กซ์
อืม
ลองไหม
ขอลองได้ไหมพี่ชมเจ๊เกลอยู่ไหนเนี่ยงั้นนาวียืมแป๊บนะฮะ โอเคครับพี่ชมครับ ขออนุญาตลองนะ ระยะต้องเท่าไหร่เนี่ยปกติแล้วฉีดน้ำหอมมีไหมมีระยะไหมไม่มีหรอ คืนคืนคืน
กลับมาแล้วเหรอคะ
โอเควีได้ลองแล้วกลิ่นละเป็นยังไงคะ ได้ลองกลิ่นแรกเรียบร้อยแล้วครับชื่อว่า Wonderwall นะครับของมาดามฟิน Contented by ชมพู่อารยา
ค่ะ
จะเป็นกลิ่นที่มีความเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดออกมาเพราะมันถูกดึงเอาความหวานเนี่ยดึงลงมาให้มันพอดีกลมๆอ่า
ใช่ใช่ก็จริงๆชมว่าตอนเนี้ย คือคุณสายก็บอกว่าอยากได้ อะไรที่แบบว่าใหม่ๆอะตอนที่คุยกันก็อยากได้อะไรที่แบบว่าเอ้ยเหมือนแบบมาดามฟินไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วชมก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคอะ
อืม
ฉลาดขึ้นเองได้เลยค่ะว่าจะเป็นกลิ่นไหนแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็สามกลิ่นไปเลย
อืม ทั้งสามกลิ่นไปเลยดีที่สุดนะครับ พี่ชม
จ๋า
ถ้าเกิดว่าเราจะแนะนำให้เพื่อนๆในงานของเราเนี่ยมาลองเป็นเจ้าของน้ำหอมมาดามฟินหรือซื้อไปฝากใครที่เขารักในช่วงวาเลนไทน์
ค่ะ
วิธีการเลือกน้ำหอมในแบบของแม่ชม คุณซาร่าเลสเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะทีมงานฝากแจ้งมาฮะ ขอบคุณครับ เรียนเชิญนะครับ แก๊งบ้านดาวนะฮะ อันนี้ไหนๆถ่ายแก๊งบ้านดาวแล้วผมสามารถ สามารถแทรกตัวเองเข้าไปด้วยได้ไหมฮะเพราะผมก็บ้านเดียวกันนะฮะขอบคุณครับ <laughs> คารีข้างหลังครับ
ปันเข้าเรื่องเลยนะคะ
เรื่องอะไรเหรอตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ย เรามีอะไรหรือเปล่าล่ะเรามีอะไรให้สารภาพก่อนจะได้
สารภาพก่อน
ให้พูดก่อนเออให้พูดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่าอะไร
เออ มีอะไร อ่าเริ่มเลยหลายคนจับจิ้นกับหลานพี่น็อต
โอ้
เออกับไปออกกำลังกายตอนเช้า
โอ้ อ๋อ ก็คือไปยิม เป็นคนที่เจอบ่อยมากค่ะ เพราะว่าไปยิมแล้วก็คือไปเวลาเดียวกัน เจอทีละสองสามวันอะไรเงี้ย ใช่ เป็นเพื่อนกัน
อืม ยังไม่ได้ถามเป็นเพื่อนกันเลย
ตัดตัดก่อนเป็นเพื่อนกัน
เออเพราะอะไรเขารู้สึกว่าไปยิมกันตอนเช้าแบบว่าเช้ามากเจ็ดโมงแปดโมง
อุ้ยไม่ไม่ไม่สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงนู่นเลยค่ะ
เอ อ
ใช่ แต่ก็คือเจอบ่อยมาก
อืม
เป็นเพื่อนกันมาเป็นปี
เออ แล้วเป็นไงรู้สึกไงหลายคนจับจิ้นกันว่านี่แหละ
พอมีเรื่องปุ๊บหนูก็ส่งไปให้แล้วบอกว่าเออเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนาะไม่มีอะไรหรอกเนาะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรใช่
แสดงว่าส่งไป
คุยกันส่งให้ดูเลย
เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
ส่ง เขาก็หัวเราะแล้วก็ไม่มีอะไร
เออ
คนคนคนเชียร์เขาบอกว่าเคมีมันได้อย่างนี้หรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ปันปันปันรู้สึกไงว่าเคมีมันได้หลายคนบอกว่าอืมมันดูแบบ
อันนั้นพี่เห็นในวิดีโอกับพี่ต้องดูพวกหนูชีวิตจริง
ทำไมอ่ะแก๊งเราสี่คนห้าคนมันเป็นยังไง
ก็คือเป็นเพื่อนแบบก็คือเป็นเพื่อนกันแบบ yo bro เลยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันจริง
แล้วตอนที่มันเป็นข่าวอะส่งไปให้เขาดูโอ๊ตเขาว่ายังไงบ้าง
ๆก็หัวเราะมาแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
เออมันเก่งไหมครั้งต่อไปที่ต้องไปเจอกันสิบโมงสิบเอ็ดโมงต้องปั่นจักรยานด้วยกันอีก
ไม่เก่งเลยค่ะก็เจอวันต่อไปก็เจอแล้วก็เหมือนเดิม
ปกติ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีสเปซแบบว่าพอเป็นข่าวแล้ว
เออ อ๋อจะถามว่ารุนขึ้นไหมหรอ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เออหรือว่าเราไม่โสดแล้ว
อุ้ย อันนี้แรง
ไม่อันนี้ไม่แรงไม่เลย
โสดค่ะโสด
แต่ปันปันอะช็อตพี่มากกว่า
ประเด็นเปลี่ยนเลยนะ
พี่ก็พี่ก็ถามเป็น pattern แต่ตัวปันปันช็อตพี่กลับมาพี่ก็ มันคือ
โสดค่ะโสดยังไม่ได้มีใคร
อ่า
ใช่อยู่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
เรื่องจริงหรือข่าวลือ
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่ได้มี
ยังไม่ได้มี plan อะไรแต่ว่าก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใดๆหรือว่าแต่หนูโพสต์รูปดอกไม้ลงก็
เออก็อีกเรื่อง
อันนี้แจ้งให้ทราบกันเหรอ
ก็เดี๋ยวว่ากัน ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของครั้งต่อไป
วันวาเลนไทน์ไม่มีหรือว่าไม่ว่าง
คือไปไหนดี
วันต่อไปทำงาน วันเลนไทน์ก็ทำงานก็จะไม่ออกไปไหนดึก
มันอยู่ในโซเชียลนะ
ก็หนูบอกแล้วไงคะถ้าหนูลงรูปดอกไม้ก็
แล้วมีคนคุยคุยไหมครับพี่ปัน
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
คนที่จะส่งดอกไม้หรือคนที่เราคุย
มั้งค่ะมั้ง ถ้ารู้ตัวก็ต้องส่ง
ไม่งั้นพี่ถามแล้วประโยคยอดฮิตวาเลนไทน์นี้ปันปันเหงาไหม
ไม่เหงาค่ะไม่เหงาเพื่อนเราเยอะ
อ่า
ถึงเราจะไม่มีใครเราก็มีเพื่อน
เน้นเป็นเพื่อนเนาะ
พ่อแม่ก็อยู่
เพื่อนเพื่อนให้ดอกไม้เราได้ไหมครับพี่ปัน
ได้ค่ะไม่ติดเลย ส่งมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้